ขอเจริญในธรรมนะคณะญาติธรรมทุกๆท่านนะ ช่วงเย็นๆแบบนี้เราก็ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าของเรา ตอนเช้าเราก็ส่ง เพื่อที่จะร่วมอนุโมทนาบุญ ตกตอนบ่ายตอนเย็น เราก็มาร่วมอนุโมทนาบุญ นะบุญที่เกิดจากการอนุโมทนา บุญที่เกิดจากการอนุโมทนาเนี่ยเพียงแต่ เราตั้งจิตของเราให้ถูก แค่นี้ก็ได้บุญละ แต่เราก็อย่าลืมว่าการอนุโมทนาบุญเนี่ยคือทำให้เราอิ่มใจนะ เช่น เราเห็นคนอื่นให้ทาน เราอนุโมทนาบุญ เราได้บุญในส่วนไหน เราได้บุญในส่วนนี้การที่เราอนุโมทนา การอนุโมทนาไม่ได้ทำให้เรารวยแต่ว่าการอนุโมทนาบุญของคนอื่นทำให้เรามีความสุข เช่น เราเห็นคนนั้นถวาย สิ่งนู้นสิ่งนี้แก่พระ สงฆ์องค์เจ้า เราพอยินดีเราพออนุโมทนาด้วย คนนี้อานิสงส์ คนที่ถวายเนี่ย เขาก็จะร่ำรวย นะ หรือว่าเขาก็จะได้อานิสงส์ นะตามที่เขาได้ถวายไป คนถวายเนี่ยพูดเอารวย แล้วคนที่อนุโมทนาล่ะ คนอนุโมทนาก็ เห็นคนอื่น เขามีทรัพย์มีสินมีเงินทอง เราก็ดีใจยินดีกับเขาด้วยเนี่ย คือการอนุโมทนาเนี่ย คือทำให้สุขใจ คนนี้บางคนบางท่านเนี่ยเห็น นะคนอื่น ทำบุญ เราก็อนุโมทนาบุญกับเขาด้วยแล้วก็ เราก็ทำเองด้วย บุคคลนี้ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน วัฏสงสารนี้เนี่ย เขาก็จะรวยและมีความสุข คือบางคนเนี่ย รวยแต่ไม่มีความสุขนะ มีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองมากเหลือเกิน แต่หาความสุขไม่เจอ บางคน นะบางคนเนี่ย ไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินทองแต่เขามีความสุข เพราะอะไรอ่ะ นะเพราะว่าบางคนเนี่ย เขาไม่ได้ให้ทาน นะเขาไม่ได้ทำบุญแต่เขาอนุโมทนาบุญ กับบุคคลอื่น นะเขาทำเลยทำให้เขามีความสุข นะส่วนคนที่ ร่ำรวยนะมีเงินมีทองแต่หาความสุขไม่เจอ เราเคยเห็นหรือเปล่า เห็นบ่อยๆตามสื่อโซเชียลทั้งหลาย บางคนนี่มีทรัพย์มีสินมีเงินทองหาความสุขไม่เจอเพราะอะไร ทำบุญแต่ว่า ไม่เคยร่วมอนุโมทนาบุญกับบุคคลอื่น นี่คือนะ สิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องมานะศึกษา เมื่อได้ยินแล้วเนี่ยคือได้ยินแล้วเนี่ย เราก็ลองนำไปพิจารณาว่าเอ๊ะ เป็นจริงดังที่ผู้พูดพูดหรือเปล่า บางคนมีทรัพย์มากแต่หาความสุขไม่ได้ นะบางคน นะ ไม่มีทรัพย์แต่หาความสุขได้ นะบางคนนี่ ไม่มีทรัพย์ และหาความสุขไม่เจอ คนที่ไม่มีทรัพย์แล้วก็หาความสุขไม่เจอเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าบุคคลนั้น เวลาเห็นคนอื่นทำบุญ ก็ไม่พอยินดี และตนเองก็ไม่ทำ ดีไม่ดีบางคนเนี่ยขัดขวางในการทำบุญของคนอื่นด้วยนี่ คนจำพวกนี้ก็คือ จะเป็นบุคคลที่ไร้ทรัพย์และไร้ความสุข นะบางคน มีทรัพย์แล้วก็มีความสุข นะคนเหล่านี้คือ เขาขวนขวายในเรื่องของการสร้างบุญและบารมี และเขาก็ยังนะพลอยยินดี พลอยอนุโมทนาบุญกุศลกับบุคคลอื่นด้วยนะ ท่านทั้งหลายก็ลองนำไป พิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญดูว่า เป็นเช่นไร นะเมื่อได้ยินแล้วเราก็ลอง ดูนะดู คนรอบข้างรอบกายของเราหรือว่า ดูตัวของเราว่า นะวันนี้ เรามีทรัพย์แต่เราหาความสุขไม่เจอ หรือว่า เราไร้ทรัพย์แต่เรามีความสุข หรือว่า เราเนี่ย ทรัพย์ก็มีความสุขก็มี หรือว่า เรา ไม่มีทรัพย์แล้วก็ไม่มีความสุข พุทธศาสนามีคำตอบให้กับ เราท่านทั้งหลาย ขอให้เราได้ศึกษากันอย่างแท้จริงเถอะ พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ มีคำตอบให้กับทุกๆคน นั่นขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ย จะศึกษาพุทธศาสนาอย่างแท้จริงขนาดไหน ถ้าเราศึกษาพุทธศาสนาอย่างแท้จริงทุก อย่าง ในชีวิตของคนเรา พุทธศาสนามีคำตอบให้ อย่างบางศาสนา ก็ว่า เมื่อทำบาปแล้ว มีการล้างบาปได้ เนี่ย เมื่อทำบาปแล้ว จะมีคนคอยรับแทนเราเนี่ย แต่พุทธศาสนานั้นสอน นะเรื่องเหตุเรื่องผล เรื่องกลไกแห่งกรรม พุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุเรื่องผล นะให้เชื่อเรื่องเหตุ ให้เชื่อเรื่องผล ให้เชื่อในการกระทำและผลการกระทำ นะที่เราเคยได้ยินว่า บุคคลนะหว่านพืช เช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น บางคนปลูกต้นมะพร้าว มะพร้าวย่อม ปรากฏขึ้น ปลูกมะม่วง นะมะม่วงก็ เราก็ได้ผลมะม่วงเนี่ย คือเราท่านทั้งหลาย นะเราจะต้องเข้าใจ นะเข้าใจเรื่องของ เหตุ นะเข้าใจในเรื่องของ ผล นะเข้าใจ ในเรื่องของการกระทำ นะบุคคลใด นะหว่านพืช นะ เช่นใดก็ย่อมได้ ผลเช่นนั้นโง่ พอเราได้ศึกษาแล้วก็ทำให้เราเข้าใจ นะได้ง่ายขึ้นนะ ฉะนั้นคณะสัตยาญาติโยม นะก็พิจารณาเองว่า เรานะจะทำอย่างไร นะกับตัวของเราเอง นะเราจะทำอย่างไรกับตัวของเราเองเนาะ เพราะว่าเรา รู้เรามีแนวทางแล้วอะ นี่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราจะ ดำเนินชีวิตของเราอย่างไง นะวันนี้เองเนาะ โครงการนะจาริกธรรม ตามรอยบาทพระศาสดาวัดดอยเทพนิมิตร ตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะได้ พาคณะพระสงฆ์ขับเคลื่อนมานะเกือบจะเข้าสู่ที่พักแล้ว ช่วงนี้เดินในประเทศไทยนะ เดือนกุมภาก็จะไปเดินที่ ประเทศ อินเดียและเนปาล อาตมาภาพเองก็ต้องขอประทานอภัยด้วยบางทีเสียงก็อาจจะ แหบแห้งไปเพราะว่า ยังเจ็บคอไม่หายนะ แต่ก็พอพูดคุยได้อยู่นะ ถ้าเสียงแหบแห้งไป นะบางคำไม่ชัดก็ต้องขอนะประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะ วันนี้เราเดินเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ อำเภอลี้นะ เราเดินเนี่ยมาเนี่ยยัง เดินมาดู มีแต่ป่านะ หาบ้านคนไม่เจอเลยตอนนี้นะ เพราะว่ามันเป็น เขตติดต่อระหว่างลำปางกับ จังหวัดลำพูน ทีนี้เขตติดต่อของสองจังหวัดเนี้ย มีภูเขากั้นอยู่ นะวันนี้เราก็จะไปนอนนะอยู่ตีนเขา แต่เป็นวัดนะมีวัดอยู่มีหมู่บ้านอยู่ วันพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นเขาละ นะขึ้นเขา นะไม่รู้ว่า ชันขนาดไหน ถ้า มาถึงนี่แล้วเนี่ยเราก็ ถอยกลับไม่ได้เนาะ ก้าวแห่งชัยชนะคือก้าวไปข้างหน้า ก้าวแห่งความพ่ายแพ้คือก้าวถอยหลังไป ก้าวแห่งชัยชนะคือก้าวไปข้างหน้า นะเราต้องนึกถึงคำของ ท่านสุทัตตะให้ได้ ท่านสุทัตตะนี่ เมื่อได้ยินคำของ เพื่อนของตนเองว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเกิดปีติเลย รอให้สว่างก็ไปสว่างที เลยลุกเดินเพื่อจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพอลุกออกมาอ้าว โอ้โหยังมืดอยู่เลย จะถอยหลังกลับ ก็ได้ยินเสียงว่าสุทัตถะ นะม้าร้อยช้างร้อย นะถ้าเธอถอยหลังเธอได้ก็ยังไม่ประเสริฐเท่ากับเธอก้าวไปข้างหน้าเพื่อเจอเราตถาคต โอ้โห คือพูดง่ายๆเข้าใจง่ายว่า คือได้ม้าร้อยได้ช้างร้อยได้วัวร้อย นะเมื่อถอยหลังกลับไป สู่ที่พักของตนเอง ยังไม่ประเสริฐ กว่าเท่ากับการก้าวไปข้างหน้าเพื่อเจอพระพุทธเจ้า โอ้โหท่านทั้งหลาย การที่เราเนี่ย ก้าวไปข้างหน้าพระพุทธเองก็บอกพระมันเป็นชนะอยู่ข้างหน้า มรรคผลอยู่ข้างหน้า มรรคผลไม่ได้อยู่ข้างหลัง เราไม่ได้เดินย้อนกลับหลัง เราเดินไปทางหน้า เราเดินไปเนี่ย เพื่อก้าวของเราเนี่ยเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ตัวนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นเองว่า ก้าวของบุคคลนั้นเนี่ย ประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะมากน้อยขนาดไหน ถ้าก้าวของบุคคลนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะ บุคคลนั้นก็ก้าวอย่างพุทธะ คือการที่คนเราก้าวอย่างพุทธะเนี่ย คือก้าวอย่างมีสติสัมปชัญญะ แต่บางคนก็ก้าวแบบ ผีหาซาตาน คือบางคนเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแบบ ผีหาสตานคืออะไร ก้าวไปก็ประกอบไปด้วย โทสะบ้างโมหะบ้าง โลภะบ้างเขาเรียกว่า ก้าวไปพร้อมกับผีหาซาตาน และมารทั้งหลาย แต่บุคคลใดเนี่ยก้าวไปข้างหน้า นะก้าวอย่างพุทธะ คือก้าวของเราคือก้าวอย่างมีสติสัมปชัญญะ ผู้พูดเองก็เลยพูดคุยเตือนสติกับพระบ่อยๆว่า ชัยชนะอยู่ข้างหน้า ความพ่ายแพ้อยู่ข้างหลัง เราก้าวไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าเราจะถึงเส้นชัย นะพร้อมกับบาดแผล ยังดีกว่าเราเนี่ย ถอยหลังกลับเป็นบุคคลที่พ่ายแพ้ และ ไร้ประสบการณ์แห่งชีวิต คือนักรบต่อ นักรบเนี่ย เมื่อจะออกรบ เมื่อออกรบ เมื่อจบศึกถ้าไม่ตาย เมื่อรอดออกมาย่อมมีบาดแผล ไม่มากก็น้อย แต่นักรบใครปริญญาตนเป็นนักรบแต่ ออกรบแล้วไม่ตายหรือว่าไม่มีบาดแผลเลย นั่นแสดงว่าคนนั้นเนี่ยไม่ได้ไปรบ คือไปหลบซะก่อน คือนักรบเนี่ย เมื่อออกรบแล้วก็จะต้องมีบาดแผล อย่างแน่นอน ไม่มากเกินน้อย พระภิกษุสงฆ์เองก็เหมือนกัน เมื่อเข้าสู่สนามรบกับกิเลส ก็ต้องเข้าต่อสู้ ฟาดฟันกัน คราวนี้เราเนี่ย ก้าวไปข้างหน้าถามว่ามันจะสวยหรู การเดินของเราเนี่ยโรยด้วยกลีบดอกกุหลาบไหม โรยด้วย ดอกไม้นานาพันธุ์ไหม ชีวิตความเป็นจริงนะไม่เป็นเช่นนั้นเนาะ นอกจากชีวิตที่มีการปรุงแต่ง แต่ช่วงการปรุงแต่งนี่นะ คืออันนี้ก็เรื่องของศรัทธาญาติโยม แต่ชีวิตความเป็นจริงเดินแบบนี้ นี่คือชีวิตความเป็นจริงแต่ว่า บางครั้งชีวิตของญาติโยมก็อยากจะ อยู่ด้วยการปรุงแต่งอยากจะ บูชาสิ่งที่ควรบูชาเนี่ย นะที่เราเห็นบางทีเนี่ย เห็นบางทีมีญาติโยมต้อนรับ แล้วโรยดอกไม้เนี่ย นี่คือ เรื่องของญาติโยม ไม่ใช่เรื่องของพระ นะที่เขาจะคอยต้อนรับ นะแม้แต่ในสมัยครั้งพุทธกาลก็มีเช่นนี้เหมือนกันนะ ทีนี้ย้อนกลับมาในชีวิตที่ ความเป็นจริงไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบ ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมี นะอุปสรรค นะมีปัญหา มีบททดสอบนะของชีวิต นะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ มาร่วมอนุโมทนานะบุญกุศลกับ คณะพระภิกษุสงฆ์ องค์สามเณรนะพร้อมกับ แม่ชีและอุบาสกอุบาสิกานะ คือทั้งหมดประมาณณเวลานี้ก็79ชีวิตด้วยกัน เวลานี้79ชีวิตนะ ยังไม่มีใครถอย ยังไม่มีใครยอมแพ้เพราะอะไร เพราะว่า เห็นว่าชัยชนะอยู่ข้างหน้า ม้าร้อยช้างร้อย ถ้าได้ถ้าถอยหลังกลับไปแล้วได้ก็ยังไม่ประเสริฐ นะกับการก้าวไปข้างหน้า นะพร้อมกับ ชัยชนะ นะชีวิตของคนเราก็ เป็นเช่นนี้เนาะนะญาติโยมเนาะตอนนี้เราก็ เข้าสู่หมู่บ้านแม่ตำแล้ว คงไม่ไกลเท่าไหร่ที่เราจะ ถึงนาทีพัก วันนี้ก็จะได้ ชิเตงเม ชิเตงเมก็คือ ฮะ ไปเลยเดี๋ยวเลยไปหน่อย เดี๋ยวจะข้ามถนน เดี๋ยวเราก็จะ ชิแตงเมแล้วนะ ดูข้างหลังนี่ดูข้างหลังนี่ว่า ดูข้างหลังหน่อยรถมีไหม
ข้างหลังมีรถไหมครับ ผมแป๊บนึงครับ ข้างหลังมีรถไหมครับ
เอาว่างข้ามเลยข้ามเลย
ครับข้ามถนนครับ
ตอนนี้เราข้ามถนนกันนะ เราต้องข้ามเป็นแถว ใช้ระยะเวลาเพียงนิดเดียว คือบางคนบอกว่า โอ้ยบัดเดินกันเนี่ยทำให้รถติด ผมจะหาเรื่องกับพระสงฆ์องค์เจ้านี่ ก็หาเรื่องจริงๆนะ มันบอกว่าพระแล้วมาเดินกัน ทำให้รถติดนะ ดูการข้ามถนนของเราเนี่ย บอกข้ามปุ๊บข้ามเลย เรียบร้อย รวดเร็วทันใจนะสบาย นะตอนนี้เราก็ เดินทางเข้าเขตในวัดแล้วเนาะ วัดแม่ต๋ำ ไปทางไหนไปทางนี้เปล่า ไปทางจาริตหรือเปล่า เอาไปดิ ถึงแล้วเข้าเขตวัดแล้ว ชิเองเม เราชนะแล้วนะ ไม่รู้ว่า ใครจะว่าชนะหรือไม่ชนะไม่รู้แต่ว่า เราชนะแล้ว คือ เราเดินกันวันเนี้ยเท้าเริ่มระบมกันนะ บางรูปก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะคิดถูกหรือคิดผิด บางรูปก็โอ๊ยไม่น่ามาเลย ไอ้รูปที่ว่าแบบว่าคิดไม่น่ามาเลยโดยส่วนมากก็ไปรอดกันทุกรูปนะ ในรูปที่นิ่งๆเงียบๆบางทีไปไม่รอดละนะ บางทีไปไม่รอด นะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ มาร่วมชิเองเม ชิเองเมเราชนะแล้วนะ ไม่ได้ชนะใครนะชนะใจตัวเอง ชนะใจตัวเอง ชนะใจตัวเองที่มัน ไม่ตั้งมั่น ชนะใจตัวเองที่มันกลับกรอกเนี่ย ใจของคนเรานี่มันหลอกนะ หลอกให้คนเราทุกข์ก็ได้สุขก็ได้ อันนี้เดินขึ้นดอยหน่อยเลยหอบเลย นะ เลยหอบเลยเดินขึ้นดอยนะ เดินขึ้นดอยเลยหอบเลย ยังไงก็ตกเย็น ก็มาร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระกันเลย คุยเสียงเบาไปแล้วเนาะ มันเจ็บคอยังไม่หายนะ กลืนน้ำลายต้องทำใจอยู่พักใหญ่ แต่เพื่อศาสนาก็ลุย นะลุยเลย เอาแค่ตายเนาะ เอาแค่ตาย เอาแค่ตายนะ ชีวิตของเรา ก็เป็นเช่นนี้เนาะ ตอนนี้เราเข้ามา วัดกำแพงหินวงศ์ วงศาพัฒนา อ๋อนี่ต้องเกี่ยวกับ ครูบาชัยวงศาแน่เนาะ ครับอ้าวตกลงไหวแท้ สาธุสาธุ มาตรการท่านเจ้าวาด สาธุสาธุ
นมัสการทุกรูปทุกท่านเนอะยินดีต้อนรับสู่วัดแม่ต๋ำ
ฮะยัง โอ้โห ญาติโยมวันนี้ถึงแล้วเด้อ ชิแตงเม เราชนะแล้ว ชนะแบบไหนเนาะ อ้าว ยังไม่หลุดลืมให้ไหม เอาไม้ไปให้พี่ ครูบาเยินก่อน ให้ครูบาเยินเอา
เป็นไงครับหลวงพี่สมบัติ
โอ้ ถึงช่วงเวลาอุกฤษแล้วพระอาจารย์ สุดยอดมากในการเดินครั้งนี้
เป็นไงบ้างวันนี้ชิว
หนักเติบอยู่ครับพระอาจารย์
ๆ <laughs> หนักเติบอยู่แล้ว หนักเติบนี่แปลว่าอะไร
หนักมากครับหนักมากหนักหนาสาหัสมากครับพระอาจารย์เมื่อที่3แล้ว
สวัสดีครับ หนักเติบครับ วันนี้ก็เดินมาถึงเร็วหน่อยนะครับระยะทาง9 กิโลแต่พรุ่งนี้ นี่ระยะทางไกล ระยะทาง19 กิโล เพิ่มไป เท่าตัวหนึ่ง ฮะ เป็นไงบ้างเน้น ไหวเปล่า เน้นยิ้มอย่างเดียวเลยพูดไม่ออกเลย
สวัสดีได้ก่อน
โอ้ใกล้เต็นท์หลวงพ่อด้วยใครอย่าเสียงดังเด้อ ยัง
ไปสัมภาษณ์เลย
เป็นไงครับหลวงพี่
รอบสองวันที่3แล้วเป็นไง
วันที่3วันนี้
เอารู้สึกจังไดเนาะมื้อนี้วันที่3แล้วเจ้า
โอ้รู้สึก เมื่อยแห้งเขาหน่อย
วันนี้เมื่อยแห้งบ่
เมื่อย
ท่านเด้
เจ็บตีนพร้อม น่าจะพองมื้อนี้เนาะเพราะว่าตั้งแต่ย่างออกแต่วัดบางบอนบ่เขานะวัดนาจาราเนาะวัดนาจารา บ่ได้ใส่เกิบเนาะ
อ๋อ
ก็เลยเฮ็ดให้ ตีนน่าจะพองเนาะ
ท่านเลย
รู้สึกว่า เหนื่อยมากๆครับ เหนื่อยมากๆ
เหนื่อยเหรอ
ประสบการณ์ครั้งนี้ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ สำหรับ
ประสบ
โครงการ ไปจาริกธุดงค์ที่อินเดียรู้สึก มีความสุขครับที่ได้มาเดิน
ขอบคุณครับ
แล้วหลวงพี่เป็นไงบ้างครับ
ผมเหรอ ก็ ก่อนอื่นก็ ขอ ขอบคุณเนาะที่หลวงตา หลวงพ่อเนาะหลวงพ่อท่านเมตตาให้ เข้ามาร่วมโครงการ จาริก ธรรมในครั้งนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเด้อเขาหน่อย ครั้งแรกที่ว่าได้มาเนาะครั้งแรก แล้วก็มือที่หนึ่งก็บ่หนักปานใดเขาหน่อยมือที่สองก็ หนักขึ้นมาอีกหน่อยนึงมือที่สามก็ อยากว่าพองหน่อยนึงเขาหน่อยตีน แต่ก็บ่เป็นหยังมีคาถาประจำใจอยู่เขาหน่อย
คาถาว่าอะไร
คาถา เจ็บเพราะทำดีกว่าซ้ำเพราะเธอครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เสียบโอเคขาดลอยเลยครับ
นะครับขอบคุณครับ
เจ็บเพราะทำดีกว่าช้ำเพราะเธอธรรมะไม่เคยทำให้ใครเจ็บปวดนะ
อันนี้กดไลค์
สัญญาณไม่ค่อยมีเนอะ ยังไงเดี๋ยวก็ขอยุติการไลฟ์สดไปแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวอาตมาก็จะไปกางเต็นท์กาง อะไรละ แล้วก็ช่วง ประมาณสัก6 โมงเย็นก็มาร่วมกัน ทำวัดสวดมนต์ได้เด้อ ทางช่องทาง Facebook สุขใจไม่ได้ทำ แล้วก็เพจวัดดอยเทพนิมิตนะครับโครงการจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดานะ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ขอเจริญพร